สวัสดีครับ พบกับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับครูเต้นะครับ กับผม KruTayval Phupanthong นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาลอง ทำตามคลิปของพี่แดงนะครับ ในการที่จะ นำข้อมูลจาก Google Sheet นะครับมาแสดงนะครับ เป็นลักษณะของเว็บแอปสามารถสืบค้นได้ ฉะนั้นถ้าหากว่าเรามีข้อมูลอยู่ใน Google Sheet อยู่แล้วนะครับ เราก็อาจจะทำให้มันเป็นระบบสืบค้น หรือว่าเป็นฐานข้อมูลที่เอามาใช้งานโดยตรงได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าทำยังไง ก่อนอื่นนะครับก็ <coughs> นะครับเราก็ เตรียมข้อมูลเนาะอันนี้ผมก็เอาข้อมูลเยี่ยมบ้านครับยืมของเพื่อนมา <laughs> นะครับก็จะมีลิงก์รูปภาพด้วยแล้วก็ข้อมูลรูปภาพอะไรด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตไป ดึงนะครับใช้ชีตของพี่แดงด้วยแล้วกันนะครับถ้าหากใครไม่มีนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาข้อมูลของพี่แดงมาใช้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็คลิกที่ลิงก์นี้นะครับ ท่านก็จะได้ทำสำเนานะครับ อันนี้จะมีข้อมูลรูปภาพที่ ชัดเจนนะครับ สังเกตก่อนว่าลิงก์รูปภาพตัวนี้มันจะต่างเนาะพอดีผมลองทำแล้วนี่ถ้าเกิดว่าเป็นลิงก์ข้อมูลใน Google Drive นะครับ มัน เวลาที่ทำ แล้วมันจะไม่ขึ้นภาพตัวอย่างนะครับ แต่ว่าพอเป็นลิงก์แบบนี้นะครับ ข้อมูลมันจะขึ้นโดยตรงเลย ก็คือถ้าเป็นข้อมูลที่มันมีตำแหน่งโดยตรงเลยนะครับเนี่ยลิงก์ในภาพโดยตรงมันจะขึ้นเดี๋ยวไปลองทำกันดูนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็จะไปคลิกนะครับที่ ลิงก์ของสคริปต์เพื่อทำการคัดลอกนะครับ ผมจะขึ้นไว้ใต้คลิปนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับสคริปต์นี้ นะครับ ซึ่งสคริปต์นี้ทราบจากพี่อภิวัฒน์นะครับว่าเป็นอาจารย์ธีรศักดิ์นะครับที่แก ทำมาเนาะก็ขอให้ Credit ท่านอาจารย์ทั้งสองท่านเลยนะครับทั้งพี่แดงอภิวัฒน์ด้วยนะครับ อันนี้เป็นไฟล์ต้นฉบับของเขาฉะนั้นนะครับ เราต้องทำสำเนาก่อนนะครับ เราไปคลิกที่ปุ่มนี้ครับภาพรวม นะครับ แล้วก็มาทางขวามือนะครับ มีปุ่มทำสำเนา ทำสำเนานะครับ ทำสำเนาเสร็จแล้วมันก็จะทำการคัดลอกสคริปต์นี้ให้เรา รอสักครู่นะครับเราก็ไปปิดตัวต้นฉบับของท่านได้เลยนะ จะได้ไม่ต้องไปแก้ไขเนาะ เสร็จแล้วตรงนี้ผมก็จะแก้ไขชื่อนิดหน่อยนะครับ จะตั้งชื่ออะไรก็ได้นะเอาชื่อตามท่านก็แล้วกันนะครับ เปลี่ยนชื่อได้เลย หน้าแรกนี้ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ให้เราไปที่หน้าสคริปต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอแก้ไขชื่อตรงนี้นิดหน่อย นะครับ มาที่ตรงสคริปต์ก็จะมีส่วนที่ต้องแก้ไขอยู่นะครับ ส่วนแรกเลยอยู่ตรงบรรทัดที่ 3 นะครับ เป็นลิงก์ของ Google Sheet ข้อมูลที่เราจะนำมาใช้นะครับ แล้วก็ไปที่ Google Sheet เนาะนะครับ สามารถคัดลอกเอาตัวนี้ได้เลยนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ต้องเอาแค่ ID เหมือนคลิปกันก่อนเนาะ อันนี้จะเอาไปหมดเลยก็คลิกขวาคัดลอกไปเลยครับ แล้วก็ไปที่สคริปต์นะครับ โอ้ยโทษทีนะครับลบ3 x 3ตัวออกแล้วก็วางลงไปนะครับ จากนั้นก็มาตรงบรรทัดที่ 8 ครับ ตรง query ตรงนี้ไปเลือกว่าจะเอาข้อมูลในคอลัมน์ไหนมาแสดงบ้าง คอลัมน์ก็คือนะครับ ไม่ใช่ตรงภาษาไทยตรงนี้นะครับ เป็นคอลัมน์ภาษาอังกฤษนะครับ สมมุติว่าในที่นี้จะเอาไปทั้งหมดเลย A B C D E F G H I โอเค ก็ไปจัดการเลยครับ A B C D E F G H I ถ้าหากว่าไม่เอาอันไหนท่านก็ไปลบออกนะครับ แค่นั้นแหละ แล้วก็ I นี้คือข้อมูลในช่อง image เนาะโอเค เราเข้าใจตรงกันแล้ว นะครับ จากนั้นก็มาตรงตั้งแต่บรรทัดที่ 19 นี่ครับ ถึง 27 ตรงนี้ก็ตั้งชื่อให้ตรง19 ของเราเป็นชื่อสกุล B B เป็นเพศอายุ นะครับA เป็นชื่อสกุล นะครับต่อไป B เป็นเพศ C เป็นอายุ เดือนเกิดกรุ๊ปเลือด เดือนเกิดกรุ๊ปเลือด ระดับการศึกษาภูมิภาคการใช้สาภูมิภาคการใช้โอเค แล้วก็รูปภาพลิงก์ตามนี้ แต่ถ้าไม่ตรงยังไงเราก็แก้ไขนะครับ ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่แสดงอยู่ด้านบนของข้อมูล นะครับ แค่นี้นะครับ แค่นี้แก้ไขอยู่ 3 ที่แค่นี้ จากนั้นก็ทำการบันทึกให้เรียบร้อย นะครับ บันทึกเสร็จขวามือครับ ตรงนี้ครับ คลิกลงมานะครับตรงคำว่าการทำให้ใช้งานได้ ให้เราเลือกอันแรกครับ การทำให้ใช้งานได้รายการใหม่ คลิกครับ ตรงนี้เราไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรครับ คลิกการทำให้ใช้งานได้ นะครับ เขาก็จะ create link ของ web app ให้กับเรานำไปใช้งานครับ รอสักครู่นะครับ ตรงนี้ครับ web app นะครับ URL ลิงก์นี้นะครับ เป็นลิงก์ นะครับ ลงท้ายของมันจะเป็นนามสกุล exec นี่ครับ ตัวนี้คลิกขึ้นมา แล้วมันก็จะมาหน้าของ ข้อมูลให้เรานะครับ นะครับ ทำเสร็จแล้วข้อมูลไม่มาไปสำรวจนะครับ ที่ sheet นะครับ นะครับ นี่ถ้าหากว่าเรายังไม่แชร์ข้อมูลนะครับ ข้อมูลมันก็จะไม่แสดงนั่นเอง เพราะคนอื่นไม่เห็นได้ ฉะนั้นเราต้องมาที่คำว่าแชร์นะครับ ในหน้า Google Sheet ของเรานะครับ เสร็จแล้วก็ไปตั้งค่านะครับ ตรงนี้ให้ทุกคนที่มีลิงก์นะครับ เป็นผู้มีสิทธิ์อ่าน โอเคเนาะ ไม่ต้องคัดลอกลิงก์อะไรครับ กดเสร็จสิ้น นะครับ เดี๋ยวตัวสคริปต์นี้เราลองไป refresh สคริปต์ดูสักรอบนะครับถ้า มาแล้วนะครับโอเค refresh เสร็จนะครับ เราก็จะได้ข้อมูลนะครับ ตัวนี้ตามที่คำสั่งกำหนดไว้คือให้มันแสดงมา 5 แถวนะครับนี่หรือว่าจะเป็น 10 นะครับ หรือว่า 25 50 ทั้งหมดนะครับก็ได้นะครับ ก็เลื่อนดูได้นะครับนี่ก็จะได้ข้อมูลทั้งหมดนะครับ แล้วก็ยังสามารถค้นหาได้ด้วย สมมุติจะค้นหาคนที่ชื่อ กรนี่ครับขึ้นตัวเลยกรโอ้มีคำว่ากร กะ นกก็จะมีคนเดียวเห็นไหมครับ อย่างนี้เนาะ สามารถค้นหาได้ด้วย ฉะนั้นก็ทำให้สะดวกมากยิ่งขึ้นเนาะถ้าหากว่าท่านใดที่มีฐานข้อมูลแล้วต้องการทำเป็นระบบสืบค้น นะครับทำเป็นระบบสืบค้นก็จะง่ายยิ่งด้วยนะครับผม ส่วนอื่นท่านก็ลองไปปรับใช้งานดูได้นะครับ ยังไงก็ต้องขอบคุณทั้งพี่แดงพี่วัฒน์แล้วก็ท่านอาจารย์ธีรศักดิ์นะครับ ที่ได้เผยแพร่มานะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
อืม